หมูกระทะและชาบูสไตล์พรีเมียม แซลมอนซาซิมิไม่อั้น แค่คนละ 799 บาทเท่านั้นค่ะ สายบุฟเฟ่ต้องมาโดนร้านนี้เลยนะคะ ร้าน Thong Grill Hide & Shabu ค่ะ ร้านเด็ดในดวงใจของชาวทองหล่อเลยนะคะ ใครที่กำลังมองหามื้อพิเศษที่รวมทั้งความฟิน และหมูกระทะไทยแท้ๆ และชาบูน้ำซุปส่งตรงจากญี่ปุ่น รวมไว้ในที่เดียวนะคะ บอกไว้เลยว่าที่นี่คือคำตอบเขายกความพรีเมียมมาเสิร์ฟแบบบุฟเฟ่สุดอลังการ จ่ายแค่คนละ 799 บาทเท่านั้น หมูกระทะฉบับไทยแท้ๆนะคะ ย่างเนื้อหอมฉุย เป็นกระทะทองเหลืองทรงดั้งเดิมนะคะ ที่มาพร้อมกับเตาถ่าน feel หมูกระทะบ้านๆมากเลยค่ะทุกคนค่ะ ส่วนตัวน้ำซุปของชาบูเขานะ เป็นน้ำซุปต้นตำรับฮิเดะนะคะ บอกเลยว่าน้ำซุปเขาเนี่ยหอมหวานมาก เพราะเขาผ่านการเคี่ยวไก่และผักบอกเลยนะว่าฟินสุดๆเลยค่ะ ในเซตอาหารนะคะมีมากกว่า 40 รายการให้ทุกคนได้เลือกทานเลยนะคะ อย่างเช่นไฮไลท์ที่ต้องยกให้วันนี้เลยนะ เป็นบุฟเฟ่แซลมอนซาซิมิที่ทุกคนสามารถสั่งได้ไม่อั้นเลยนะคะ หั่นสไลด์มาชิ้นหนากำลังดีเลยนะคะ คือฟินมากเลยค่ะทุกคนค่ะ ของดียังไม่หมดนะคะ ทุกคนสายเนื้อห้ามพลาดเลยนะ เนื้อสันคอออสเตรเลียแบบพรีเมียมนะคะ ลายไขมันแทรกเนื้อนะคะ เนื้อนุ่มเด้ง พอวางย่างบนเตาแล้วนะ สุกแบบมีเดียมคือที่สุดเลยนะรสเนื้อของเขานะ หวานมันละลายในปากคือเลิศมากเลยค่ะ เนื้อเสือร้องไห้นะเคี้ยวแล้วมีความกรึบๆหน่อยๆนะ พอย่างด้านนอกแล้วให้พอแบบเกรียมๆนะ ข้างในยังชุ่มฉ่ำบอกเลยว่าฟินสุดๆเลยค่ะ ลิ้นวัวโคขุนนะคะ บางพอดีคำเลยนะ เอาไปย่างบนเตาให้พอเหลืองกรอบๆนิดๆนะคะ ขอบจะยังกรุบๆนะ เวลาได้ทานเข้าไปแล้วเนี่ยเนื้อจะมีความเด้ง เคี้ยวแล้วมีความกรุบๆหน่อยๆบอกเลยว่าฟิน ส่วนเนื้อใบพายนะคะ ไขมันแทรกเป็นลายหินอ่อนแบบนี้เหมาะกับคนที่ชอบเนื้อแบบเนียนๆนุ่มๆมีความจุยซี่มากเลยค่ะทุกคนค่ะ ส่วนใครที่ไม่ชอบทานเนื้อนะ ทางร้านเขาก็มีหมูด้วย อย่างเช่นสันคอหมูค่ะ หมูสันนอกนะคะ เบคอนลมควันนะคะ หมูสามชั้นสไลด์ บวกกับพวกซีฟู้ดนะคะเขามีหมดเลยนะ กุ้งขาวเด้งนะคะ ในเซตมีเมนูสไตล์ไทยญี่ปุ่นให้เลือกทานเพียบเลยนะคะ เช่นซูชิแซลมอนย่างแบบแซลมอนคำโตๆนะคะ ซูชิเนื้อออส burn ไฟแซลมอนดองซีอิ๊วสูตรเด็ดนะคะ ก็มีให้ทานด้วย ปีกไก่ทอดหอมๆ กุ้งย่างเตาถ่านนะคะ กุ้งทอดเทมปุระโอ้โหฟินมาก แถมมีแซลมอนยำซีดด้วยจัดจ้านถึงใจเลยค่ะทุกคนค่ะ น้ำจิ้มของทางร้านเขามีให้เลือกหลายสไตล์นะ น้ำจิ้มหมูกระทะรสจัดจ้านก็มี น้ำจิ้มพรสึเจ๊ชอบมากนะคะ ใส่ไข่แดงเข้าไปทานกับเนื้อนุ่มๆฟินพอดีคำเนี่ยโอ้โหฟินมากเลยนะ น้ำจิ้มงาทางร้านก็มีนะคะ feel ญี่ปุ่นมากๆละมุนสุดๆค่ะ น้ำจิ้มซีฟู้ดนะคะ ทางร้านเขาเป็นสูตรพิเศษเลยรสแซ่บเผ็ดโดนใจฉันมากเลยค่ะทุกคนค่ะ ใครที่อยากหาร้านบุฟเฟ่ดีๆทานนะคะ อิ่มจุกครบที่นี่มาที่ร้านนี้เลยนะคะ ทุกคนบอกเลยนะว่าบรรยากาศร้านดีมาก เตาย่างหอมฟุ้งโต๊ะกว้างนั่งสบายนะคะ ทุกคนค่ะ feel อบอุ่นเหมือนแบบมาญี่ปุ่นแท้ๆเลยนะผสมความเป็นไทยด้วยคือบอกเลยนะว่าตอบโจทย์มากค่ะร้านนี้ ร้าน Thong Grill Hide & Shabu ค่ะ ตั้งอยู่ในโครงการ 953 เข้าซอยทองหล่อ 9 ค่ะ สุดทางเลี้ยวซ้ายจะเป็นถนนสุขุมวิท 53 นะคะ ร้านอยู่ใกล้ๆกับหัวมุม หรือใครที่เข้าทางสุขุมวิท 53 นะคะ ตรงไปก่อนเลี้ยวเข้าซอยทองหล่อ 9 นะคะ ร้านอยู่ขวามือเลย บอกเลยว่าร้านทำถึงสุดๆ เป็นอีกหนึ่งร้านบุฟเฟ่ที่ recommend ในปีนี้ให้เลยค่ะ